สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนค่ะ เข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้ค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ของเรา เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้จังหวัดของเราค่ะ และวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาและประเพณีของจังหวัดค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆค่ะ ในเพลงจังหวัดของฉัน
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ อีกประเพณีนั้นก็ไม่แพ้ใคร บ้านฉันมีดีมากมาย สินค้าหลากหลาย ขึ้นชื่อลือชา เทศกาลพื้นเมืองน่ามอง ชาวเมืองทั้งพ้องร่วมสร้างขึ้นมา เป็นวัฒนธรรมที่ล้ำค่าช่างแสนงามตามจังหวัด ฉันเอ่ย สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ อีกประเพณีนั้นก็ไม่แพ้ใคร บ้านฉันมีดีมากมาย สินค้าหลากหลาย ขึ้นชื่อลือชา เทศกาลพื้นเมืองน่ามอง ชาวเมืองทั้งพ้องร่วมสร้างขึ้นมา เป็นวัฒนธรรมที่ล้ำค่าช่างแสนงามตามจังหวัด ฉันเอ่ย
เราก็มาต่อกันที่กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับศาสนาและประเพณีของจังหวัดค่ะ แต่คุณครูจะเริ่มที่ประเพณีก่อนนะคะ ซึ่งเป็นการเป็นแบบแผนในการยึดถือค่ะ ให้ปฏิบัติไปในทางเดียวกันและสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ วันนี้คุณครูเป้ค่ะ มีงานประเพณีและงานเทศกาลต่างๆนะคะ ในจังหวัดอุดรธานีของเรามาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ งานประเพณีที่หนึ่งค่ะ งานบวงสรวงอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมค่ะ จะเป็นพิธีจัดขึ้นเพื่อบวงสรวงนะคะ ในวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีค่ะ บริเวณหน้าลานพระอนุสาวรีย์พลตรีพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรค่ะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระเกียรติคุณของพระองค์ค่ะ งานประเพณีที่สองค่ะ งานบั้งไฟล้านค่ะ เป็นตำนานเกี่ยวกับม้าคำไหลค่ะ เป็นงานบุญบั้งไฟของชาวบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ โดยจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหกของทุกๆปีค่ะ เพื่อถวายแด่องค์พระศรีมหาธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรธานีค่ะ สามค่ะ งานมรดกโลกบ้านเชียงค่ะ เป็นงานที่สืบสานวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของจังหวัดอุดรธานี ห้าพัน กว่าปีนะคะ จัดงานที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ จัดขึ้นทุกปีในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็จะมีขบวนแห่ให้ที่สวยงามค่ะ ตอนกลางคืนก็จะมีงานนะคะ โดยจะมีนักร้อง นักแสดงมาให้ความบันเทิงเกี่ยวกับประชาชนค่ะ งานที่สี่ค่ะ งานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งชาวอำเภอกุมภวาปีนะคะ มีความภาคภูมิใจแล้วก็ความปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชานุญาตค่ะ ให้อัญเชิญพระนามาภิไธยจารึกในถ้วยพระราชทาน ชิงชนะเลิศเรือรุ่นใหญ่แล้วก็เรือรุ่นเล็กค่ะ ส่วนงานที่ห้าค่ะ งานประจำปีทุ่งศรีเมือง มหกรรมโฮมพาแลงแดนหมี่ขิดค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมของทุกๆปีนะคะ ที่สนามทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในงานก็จะมีการออกร้านนิทรรศการของแต่ละหน่วยงานนะคะ ทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ มีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง หัตถกรรม และมีการแสดงรื่นเริงมากมายในงานค่ะ ศาสนาประจำจังหวัดอุดรธานีนะคะ ประชากรส่วนมากจะนับถือศาสนาพุทธค่ะ และยังนับถือศาสนาอื่นๆอีกนะคะ เช่นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู ศาสนาซิกข์ค่ะ จนไปถึงนะคะนับถือผีสางนางไม้ค่ะ หรือ กระทั่งไม่นับถืออะไรเลยนะคะ การนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนานะคะ ถือเป็นเสรีภาพของแต่ละคนค่ะเด็กๆ ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่าทะเลบัวแดงและระบายสีภาพรูปดอกบัวให้สวยงาม แล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปตัวเองคู่กับผลงานนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มค่ะ แล้วคุณครูจะรอชื่นชมผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ